เอาเลิกกองครับ
พี่พี่
แหมขอบคุณครับ วันนี้เราเราเลิกกองแล้วอะไรฮะ
อ่ะแล้วบอกผมมาเจ็ดโมงเช้าห้าทุ่มแล้วเราเลิกแล้วเหรอ
เอาก็เลิกแล้ว
อ่ะแล้วแล้วผมถ่ายพี่บอกให้ผมแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
เออ เฮ้ย แล้วจะทำไงอ่ะ
อ่ะแล้วแล้วจะถ่ายไงเนี่ย
พี่
ผมจะได้ถ่ายไหม
เออเราจะกลับบ้านกันหมดแล้ว
ออกไปแล้วมาไปแล้วมาแล้วตอนนี้คนมักม่วน
เออ
ตาคนคนมักม่วนครับผม
ช้าที่ไหนผมมารอเจ็ดเจ็ดโมง
เออ เอา
ห้าทุ่มยังไม่ได้เข้าเลย
คนละวัน เองคนละวันไง
เขากลับกันหมดแล้ว
เออคนละวัน
เอา เออ ตาย
เออ
ไว้เอาไงดี ช่วยไม่ได้
ตามนั้น
ตามนั้นนะ
ช่วยไม่ได้ครับ
เฮ้ย เราเลิกกองแล้วอ่ะ
ก็
แล้วเขาไปนอนเขาไปนอนอยู่ที่ไหนมา
อย่าผิดวันเอง โอ้โหกับพี่แมนเรียกตั้งนาน เข้าฉาก
เออ
ต้าเข้าฉากเข้าฉาก
หายเอง
ไปแอบนอน
เออไปแอบนอนที่ไหนมา
โอ้ ยตาย ดงกล้วย
ไหนไหนที่ไหน
ดงกล้วยข้างสระ
ผมรอเนี่ย ทั้งวันผมก็ดูดูดูทั้งวันยกนงยกน้ำอะไรเนี่ย
ฮะ อ่ะดูเอาแล้วแล้วสรุปได้ถ่ายไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายอะ
อ้าว
ไม่เป็นไรแหละยังไงค่าตัวผมได้เท่าเดิมอะ
ไปไปเคลียร์กับพี่บาส ไปเคลียร์กับพี่บาสไปเคลียร์กับพี่บาส
พี่บัส
เนี่ย ไปด่าเลย
ไม่ไม่พี่มาพี่มาตอนค่ำพี่ไม่ถ่ายเนี่ย ผมรอเจ็ดเจ็ดโมงเช้าผมไม่ได้ถ่ายเลย
เออ
ก็ก็มวยฝีมือกับมวยสมัครเล่นน่ะ
อ่ะ
เอออยากจะหาเนี่ยอยากจะมี
ดูดู
เออ
อะไรก็
เนี่ย ดูฟันผม
เออ
เนี่ยแต่งหน้าทำทำรอ
เออ
มวยมวยมวยคู่เอกกับคู่ก่อนเวลา
ไม่ได้ถ่าย
ถ้าอยากจะเก่งต้องพัฒนาตัวเอง
เออ
เออเช่นหน้าตาเนี่ย
จะเรียกร้องอะไร
เช่นหน้าตาเนี่ยเออโอ้เช่นหน้าตาเนี่ยต้องไปเกิดใหม่
จะเรียกร้องอะไร เออ
ให้มันหล่อด้วยนี่
ดูหน้าก่อน หน้าอย่างนี้ยังกล้าเรียกเขาพ่อตาอีก
หน้า เออ หน้าอย่างกับควายสองขา
เปยสองขา ไม่ไม่เป็นไร
โอ้ย
ต่อให้ผมขี้เหร่ยังไงอ่ะ
อ่า
ผมได้เรียกพ่อตาก็ยังดี
และหน้าโดนอีกโอ้ย อ่ะ
สรุปวันนี้คือผมไม่ได้ถ่ายใช่ไหมพี่
ไม่ได้ถ่ายครับเลิกกองแล้วครับ
แล้วแล้วพี่บอกให้ผมมารอทำไม
เออ แล้วแต่งหน้าทำไมเนี่ยเปลืองแป้งด้วย
ผมไม่รู้ ก็แต่งหน้าสามสี่รอบอ่ะ
วันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าธุรการ
อ๋อ
ดูแลศิลปินน้ำท่าดูแล
ดูแลกอง
location
ครับครับ
เออ
อ๋อ
สรุปว่าผมไม่ได้ดูแลใครเลย
โอ้ เออ
เออ
อ่ะ พี่บอยเคลียร์สิ
อ่ะ แล้ว
มึงยังไม่กลับอีกเขากลับหมดแล้วอีกห่าเอ้ยกลับ
เออ
เออ
หมดเลย
ไม่ถ้าให้ผมดูแลจริงไหนไหนแล้วก็นางเอกจะให้ผมเปลี่ยนชุดให้เขาก็ไม่ให้
เขาเขากลับ
เออ
เปลี่ยน
ไปหมดแล้วเหลือแต่มึงอ่ะ
ฉากฉากไหน ฉากไหนนะที่สัญญาไว้อะฉากอะไรนะ ฉากอะไร
ผมคือนางเอกอ่ะพี่
พี่ บอยเสื้อตัวนี้ขอไม่ได้เหรอ
เชื่อมวย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ข่มขืนไม่ใช่ข่มขืน
ขอบคุณครับมีมีตัวเดียวมันมันเออ
ไอฉากนั่งเอามือจิ้มพัดลมอ่ะเออ
มันเขาเรียกอะไร
เออฉากฉาก
จิ้มพัดลมพี่ยังไม่ได้จิ้มเลย
เออ ไม่ได้จิ้มไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยไป
เอากลับบ้านเว้ยกลับบ้านโอ้ย
ผมผมนอนนี่แหละไปเลยบ๊ายบาย
เอาไปไปนอนตรงนู้นไปนะโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ อ่ะเดี๋ยว เออ สรุปไม่กลับใช่ไหม
ไม่กลับครับ
อ่ะนอนก็นอนอ่ะขึ้นไปนอนเลย เออ ไป อ่ะสำหรับพวกเราก็
รับให้สบายดี
น่าเหนื่อยกันเลยครับ ทุกคนเหนื่อยมากวันนี้ ขอบคุณพระเอกขอบคุณแม่แดงด้วย ขอบคุณทุกๆคนนะครับ อ่ะแยกย้ายกันกลับบ้านครับ อ่า ขอบคุณน้องเบนซ์ด้วยนะครับ แม่
ฮะ
เจ้าภาพนี้เราเฮ็ดยังไงล่ะ
เอา
ขาแรงเขาก็บริหายไว้ไหม
ค่าแรงบ่ให้
เออ
ไปแม่ห้องครับ
โอ้ย
ครับ
เจ้าภาพมาแดกดาก
ครับ
เออ
โอ้
มาต้องเอาหรอกแรง
ย
เฮ็ดยังไงล่ะที่นี่
ไป
เข้าไปแล้ว
ผมไปส่งที่ก็ดีแล้วตัวดีก็ปล่อย
เอ้า
เออ
ไว้เสีย
งาน thank you บ่เนี่ย
เอาจังไหนล่ะ โอ้ย
thank you
นะ
งานงาน thank you บ่นี่
โอ้ย thank you
เออ งาน thank you เลยแม่
thank you
โอ้ย
อาแดกดาก thank you
อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ